สายยายเกาะบ่ฮะ
หึ
สายยายเกาะ
เอาพี่น้องผม พบกับพานทื่อบ้ามีและ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองตามคำขอของพี่ของน้อง ตอนน้ำบ่หลายพันบ่มาพานทื่อตอนน้ำหลายพันสีแท่งปลาไหล โอ้ยบ้ามีเงินตอนนั้นลาดฟาดอยู่นี่พี่น้องบ้ามีใส่สั้นโว
นั่นเลยดิ
โอ้ยมันขึ้นมาหอดใหม่เนาะ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวมันยังสิถือเลยแต่ว่าอัน ไอ้นี่ว่าสบายดีแหละนี่
โอ้ยบ่มีหูเด้
ไม่หัวว่าเว้ยบ่ต้องยากว่าซั่นแบบนี้ละดีแล้วว่ะสำหรับตัวเราดิ
บ่
เป็นมีได้จังไดเนาะ
หูหยัง
กับพานถือพี่น้องผม หนักล่าปลาไหล ขันน้ำหลายปานนี้เราได้ บ้ามีก็เงือดตายแล้วไป ไปไปมองหันที่ล่ะมองข่อยอ้อยหนูนั่น
เหมือนมันมีหูอยู่บ่
ก็ตอนนั้นหัวมันอยู่หันเด้
เอาแม่นบ่
อ่า พูดแล้วไปซ้ายยังสิตีล่ะไปบ่ มันสิขึ้นมามาฟังทางทางที่ตะวันตกของว่ามันสิมาอยู่เนี่ย
โอ้โห แท่งดิบแท่งใดไปดิ
เออ นี่พี่น้องแท่งปลาไหลบ่มีหู ได้บ้ามีก็เงือดตายแล้วเว้ย อืม บาดเขาก็ไปฉีดวัคซีนมาพี่น้องแท่งมือเดียวพร้อมนี่เพิ่น
แน่เนาะ
โอ้คันใด คันใดนี่ก็ฟ้าวเมียต้มรวดแล้วพี่น้องตัวเดียวก็ได้ ไปเฮา
บ่ว่าแล้ว
อืม ปลาไหลมันอยู่เทิงโคกจังซี่บ่เห็นบ้ามีเคยสงสัยล่ะก็เคยถามคนหูหลายท่านอยู่เด้พี่น้อง เขาเจ้าสิแทงขึ้นมาทางเทิง
อันนี้
นี่เห็นตัว
บ่มีนะ
อืม นี่บ้ามีก็มาอ้อยหนูความพี่น้อง อยู่แจนั่นล่ะ บักเอฟแน่นอนพี่น้องผมบ่ต้องห่วงหนูตัวนี้ว่ามีการันตีเลยว่าตัวใหญ่ นั่นอยู่แจนั่นว่าเพิ่นปักอันแหกหน้าแหกใดเพิ่นนั่นที่มีสังกะสีนั่นล่ะว่ามีก็อ้อยอยู่หั่น หูมันอยู่หม้องหั่น
หูหู
เฮ้อหูปลาไหลตอนที่ข่อยไอ้นี่นะมันแห้ง
มันแห้ง
แต่จีมันแห้งบกเบิดแล้วดินี่ก็ได้ เออ บกได้ประมาณอาทิตย์กว่าฝนก็ตกมาใส่ นั่นเป็นหูอยู่จุ่ม
กินดิ
นั่นมองปอดขึ้นหน่อยๆนั่น ฝุ่นข่อยอ้อยหนูอยู่ฝุ่นมองข่อยอ้อยอยู่ฝุ่น
น้ำไหลตัวนี้นะ
กันนั่นแล้วเจ้าสิแท่งจังไดบัด ก็แต่บ้ามีสิบอกว่ามันมีน้ำบ่ เอออยู่มองหันเราหู มันจะไปแท่งจังไดได้
บ่ได้แล้ว
แม่นบ่ นั่นล่ะพี่น้องผมตีห้าคันฝนบ่ตกบ้ามีสิพามาสั้นโวอยู่หั่น อืมมันย่างตัวหนึ่งนับตัวได้ผลเรียน แต่ว่ามันสิตัวใหญ่สั่นแหละมันอยากดื้อ ผ่านได้บ่ได้อย่าว่ากันนะพี่น้องเพราะว่า ช่องเฮาเฮ็ดคลิปที่ <laughs> จริงจังที่สุดแล้วแต่ว่าประเด็นของมันคือมันสิได้บ่ได้ถอนละ ตอนบ่าวดีมาเหมากับสูบ คันสูบออกแล้วมันก็แล้วอยู่แต่ว่าคัน คันปล่อยไว้น้ำมันก็มาคือเก่านะ บ่ได้เลย เขาบ่หาตัว
ตอนนี้มันก็บกไปแล้วแล้วน้ำไปก็เลย
อืม
โอ้โหยังครับ
เป็นตาตัวทอเชียงบ่ผ่านถือ ผ่านถือห้อมจกหาพี่น้องผม
แต่มันหูอย่างบ่
จกหาหูได้ก็จะเป็นหูอีหยังเว้ย
มาบุก
เอาบุกพี่น้องเคยได้อยู่นี่ตัวเพิ่น คือบัวหลวดผ่านถือ
บัวปลาไหลเนาะ
พูด เอาพี่น้อง ขันฟ้าก็อย่าว่ากันพี่น้องผมก็ก็ ให้เห็นวิธีการหาอยากหากินของคนชาวภาคอีสานเฮานี่แหละพี่น้อง ให้เห็นวิธีทำมาหากินของเฮา
เอาเบ็ดมาใส่
อืม มันว่าหูปลาไหลว่าซั่นพี่น้อง
บ่ได้
อืม
แต่มันคือเห็น
จักเหลียว
ไม่ใช่ละตัวมัน
สิฮู้บ่ล่ะ ผ่านถือว่าแท่งบ่ถึงมันดอกว่าซั่นจักสิว่าจังไดพี่น้องเด้อ ผ่านถือว่าสิใส่เบ็ดยาวบาน ถอยว่าซั่นพี่น้องไอ้เสือ ไปบาต้องขออนุญาตคุณพ่อสิทธิ์เด้อ ได้ขออนุญาตคุณพ่อสิทธิ์ไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะกับสาเพิ่นไว้นี่ เฮามาหาปลาไหลเฮาบ่ได้หาปลาเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องเข้าใจกันตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ คุณพ่อสิทธิ์เบิ่งอยู่กะเสียดำเบิ่งอยู่กะให้เข้าใจเนาะครับเนาะมีเหล็กแทงบ่ได้มีเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ
เดิน
โอ้ยมีคนแทงแล้วว่าซั่นพี่น้อง ใส่ห้อย โอ้ยเขาเจ้าแทงเขาเจ้าจกเอาเลยพี่น้องผม ผู้ใดวะไอ้ลี่ดินี่ ไอ้ลี่แท้ๆ อืม
มีแต่อยู่ตอนนั้นเนาะ
อืม นี่แล้วนี่ตามที่เฮาได้ก้นกันนั่นเด้ แถวนี้ถือแตะเบ็ดนี่นี่ผ่านเถอะ นี่ ของนี่แหละ อันนี้มันอีหยังสัพี่น้อง อีหยังของเพิ่นบุนี่พี่น้อง อืม นี่หยังพี่น้องนี่พี่น้องว่า แปลก แต่จริง โอ้ยเอาเลยละผ่านถือห้อง กลับมามองเก้าก็ถือว่าเอาภาพบรรยากาศงามๆเนาะพี่น้องเนาะบ้าวมีกับจักสีว่าจังไดพี่น้องผม เอาบรรยากาศงามๆฟ้าครึ้มฝนตกตกก็บ่แม่นตกแบบเป็นตาดีใจได้พี่น้อง ตกแบบให้เฮานี่มีความรู้สึกได้ว่า มันหยำแยะพี่น้องผมครับพี่น้องผมสวัสดีครับกับบ่าวมีผ่านถือช่องอีสานบ่าวมีผ่านถือบ่ฟ้าพี่พ่อน้องรุ่น พาพี่พ่อน้องมาหาปลาไหลเลยเนาะพี่น้องเนาะ กะ บ่หมานพี่น้องผม สิไปมองหันเขาเจ้ากระแท่งเอาแล้ว ก็อยากได้นั่นล่ะพี่น้องผมอยากได้พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งจักตัวแต่ในเมื่อมันบ่ได้บ้ามีก็จนใจอยู่เด้ ผ่านถือลงมือเองอีกต่างหากนี่ แต่ว่าคันใส่เบ็ดบ้ามีว่าบ่ผ่านแล้ว แม่นบ่ผ่านถือ อืม ขอขออภัยด้วยพี่น้องเด้อคันแสดงเอ่อ อิหยังที่บ่ถูกอกถูกใจคือว่าอ่าเสียมารยาทไปก็ได้บ้ามีขอโทษขออภัยพี่น้องผม จกเอาถึงจกถึงหา มันฟุกเกินไปพี่น้องมันเป็นไปบ่ได้ดอกคันถือกกะว่าถือกเดี๋ยวว่าซั่นผ่านถือยังมีความหวังอยู่ ปลาไหลหยังมันสิไปอยู่ใต้ดินล่ะกะในน้ำจังซี่เป็นตางง เอา เอาใจซอยพี่น้องผ่านถือว่ามองนี่ละมองเด็ดว่าซั่น สู้สู้ตายตัว
มันเลิกมันบ่ถึงอ่ะ
หึหึหึพี่น้องหึ เนี่ย หอนสิได้รุ่นเนี่ยมันดึงเหล็กขึ้น มันก็เป็นวิถีทางทำมาหากินของภาคอีสานล่ะครับ ซึ่งบ้ามีต้องขอเรียนเชิญว่าหายากพี่น้องอาชีพเนี่ยคันบ่เซียนอีหลีบ่ได้กินแต่ว่าถามว่าผ่านทื่อเซียนบ่เซียน ตอนฝนบ่ตกเพิ่นก็บ่มาเด้เพิ่นไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะก็จักสิว่าจังใด ไป น้ำท่วมเกือบพี่น้องเอ้ย อืม เดี๋ยวเฮาสิเอาเบ็ดมาใส่กันกับผ่านทื่อล่ะครับคันตอนใส่เบ็ดก็น่าสิเป็นตะเบิ่งก่อนนี่ก็ยังบ่าวมีได้บักไอ้ ได้บักยักษ์ใหญ่อยู่หั่นพี่น้อง สี่สี่ห้าแสนวิวของเฮา อยู่ใต้กอข้านั่น เนี่ยก็คือบ่ใส่สันเป็นคนขี้กระเดียนมาดึกมันล้วนตัวเบ็ด เบ็ดก็มีไหม บ่เอามาใส่ไหมสัน ผ่านทื่อบ่มีว่าสัน น้ำมูนี่เด้ เอากลับแปลว่าเขาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆแล้วกันครับมันมันนี่แหละครับ การหาอยากหากิน มันก็มีได้มีบ่ได้เนาะผ่านทื่อเนาะคันสิได้ทุกมือก็มันก็เกินไป มีมือมานมือบ่มานโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย เอาขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม ครับพี่น้องผมขออภัยหลายๆขอโทษหลายๆ เพราะว่าโดนโดนผ่านทื่อมาเทียเฮ็ดจังได๋บ้ามีก็เอาลงคลิปนี้แม่นบ่ได้ก็สร้างเอาลงให้พี่น้องเบิ่งมื้อแลงนี่แหละขอบคุณครับสวัสดีครับ ผ่านเจ้าผ่านเทื่อ